ซื้อมังโม่ก่อนนะทุกคนซื้อมังโม่อันเอาไปกินซะก่อน ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บให้ โอ้ใส่นี่ขึ้นมาขึ้นมา อือหือ อือหื
ใหญ่เติบทุกคน
อตัว จับกันคักดู โอ้ยนี่ปลาของพวกเราก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
เอากลับไทย
ผู้สาวมาทางใดเด้เนี่ยเนาะ
มื้ออื่นมื้อหื้อก็สิกลับไทยแล้ว
บ่ ผู้สาวมาทางใดนี่
มาแต่กระซกกระแสน
มาแต่กระสกกระแสน เออ อืม
คำห้องว่าแซ่บ
แซ่บบ่
โอ้ขนาด
อันนี้กลางคืนสีสันมันบ่ปานใดนะทุกคน โอ้ตอนบ่คอใหญ่ทุกคน เบาต่อยเพิ่น
ส่งง่ายเพราะเนาะ
อ่ะกินข้าวต่อทุกคน
เห็นของไผก็ลักเอาเลย
อ่ะผู้สาวนะกินดิบอีกบ่ผู้สาวนี่กะ บ่ ผีปอบเด้อกินดิบ
แสดง
เฮามาฮอดแล้วนี่เซียนต้อยก็มา
อีก
เซียนต้อยก็มาแล้วก็โหนเบาซี อ้าวทุกคนวันนี้เฮาก็สิได้ทำการลงน้องกันนะเพราะว่า เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายได้ทุกคนเพราะว่าเฮาก็ save save อันนั้นก่อน save แบตเพราะแบตเฮาบ่หลายแล้วก็ยังสิมี เบาสู้สิมาตำหลังทุกคนตอนนี้เฮาลงน้องก่อนไปทุกคน บ่ ปึ๊บ โอ้ยได้เรื่อง มาลุ้นกันว่าสิมาอยู่บ่ทุกคน โอ้เย็นเย็นเย็น เออ โคตรเย็นเลย มาได้ทางคอ
แววยัง เว้นจะปลาขาวมันมึง ปลาขาวมันแล้วปล่อยมันนะเว้นซะ
เฮ้ย ถึงแล้ว นี่ คือกระป๋อง ทุกคน เบาต่อยเพิ่น เหยียบปลาใหญ่เพิ่นว่า เห็นได้
เว้นแวว
บ่เห็นแววเลยออกเลย
ยังว่า ง่ายได้แล้วสัก กว่าแขน
เออ
ว่าพอเป็น
ตกลงมันงมไปบ่เห็นเลยบัดนี้ น่าจะออกแล้วนะ เออทางพุ่น อยากได้ทางพุ่นเนาะ ยังไม่มีเลยโอ้ยมีแล้วทุกคนตอนนี้ก็ดังไฟแล้วนะ จะได้เด้บ่าวสีนี่มันอยู่บ่
ก็ปิดตรุดแล้วโมน
มะม่วงมันเหี่ยวแล้วนะมันสุกเกิน ดังไฟอะได้ แต่เชิงว่าดังซื่อๆทุกคน ปลายังบ่ทันได้ ได้ก็ยังบ่หลายนะประมาณ สี่ห้าโต้นี่แหละปลาเฮ้ย
ถ้าเอาหมอกมาได้ได้อยู่
เออ โอ้ยังนะทางนี้กินมะม่วง enjoy โอ้ไก่ก็อยากพุ่นนะพุ่นนะ
ไว้จะเอาให้ไก่กินเถอะ
เอ๊ะดังเมียนแกหนาวทุกคน แล้วเฮาก็สิลุยต่อบัดนี้ฮะไปตึงแหอีกบัดนี้ โอ้ป้าบ่นะ โอ้แน่นอนเลย
โอ้นคนละ
อือหือ สิมีเพิ่นได้ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโตเพิ่นได้โอ้
เอาไปเอาม่วงเอาเยอะ
บ่ธรรมดา ส่วนทานได้ซะ
บ่ได้เลย
<laughs>
ได้อยู่เด้นี่เลย
อยู่ไหนเปิดมันดู เออ
ตัวใหญ่เด้
อืม หวานอยู่ทุกคน โมโม่ที่เราซื้อเนี่ยหวานอยู่นะ
กองไปแจ้ง
หืม เลือกจ้างบ่ อืม เอาแสงลงกันมั้ย ยังจีมังโม่นะบ่ได้จีป้าที่จีมังโม่ที่
จีไปจีไป
โอ้ ยังอะนะไปเอาป้าอีกทางนั้นนะ เห็นบ่เขาจับมาไวๆตัวใหญ่เลยตัวนะ
โม่สุกเกิน
ไปทุกคนตึกแฮต่อเฮาว่าหวังว่าเฮาอยากได้หันปลากินหญ้ากับปลาข้าวมันนะทุกคน เพราะว่ามันเข้าแฮแล้วมีนี่ตะออก ปลาใหญ่พอ ไปมื้อนี้ ไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้ปลากินหญ้ากับปลาข้าวมันมื้อนี้เออปลาข้าวมันนะอาดับเด้ๆๆขึ้นแล้วฮะ ขึ้นแล้วทุกคน นี่
เฮ็ดได้
ไปไปๆเอาละก่อนเอาละก่อน พร้อมกันพร้อมพร้อม เอานับหนึ่งสองหนึ่ง
ไปหนึ่ง สอง
สอง
สาม เฮ้ยออก
มาแตกเลย
สองคนเลยอยู่เลย
อ่ะทุกคนวันนี้เฮาก็สิมาเบิ่งปิ้งปลานะทุกคนนะ ลงแล้วก็คิดอยาก ปลาแล้วก็ปิ้งซะก่อน
ลงได้อยู่ลงสองสามเมตรนี่เนาะ
บ่พาลงตึก ตึกแล้วแฮนะตึกปะบนพุ่นเลยมาน้องพุ่นเลย นี่สองบ่าวเพิ่นปิ้งปลานะทุกคน
โอ้ปลากระโดดซ้ำนี่นะ
นี
เฮ็ดอะไรเว้ยบอก
่
มีชะโดพี่น้องบ้านเฮาก็
นี่แถวเซ่
อุ้
เซ่น้ำกอกแถวน่ะ
ยปลาทุกคน
แถวโอ้
นะ
ตายแล้ว
ถ้าปิ้งปลาสุกแล้วก็เฮากินปลาแล้วเฮาก็สิลงต่อนะทุกคนนะ
มา
นี่ปลาของพวกเฮาก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
เออเล็กบัว
บ่ซีมาไหมเอาป้าเนี่ย สุกเลย ปลาจับกล่องเลย อ้าวมาก็พอมาแล้วบักตัวเล็ก
มาเนี่ยจะน้อยเลย
บักตัวเล็กอ้อง ไปไปเข้าในเฮือน ไป โอ้
ยามาคือกัน
เดี๋ยวครบตัวไหนอีก คนเนี่ย
เจ๊เจ้ากูมึงเนาะ
ปลาปิ้งโอ้ย ต้องการแจ่ว กินแบบสดๆเลย อือหือ ก้อยเอาเนาะไม่กี่ขัน ก้อยบ่
หัวจำจำมันจำอะไรก็แล้ว ก็ก็ก็
มันจำแจ่วบ่
มาตามแจวมันจะเกิดเป็น
จำนะครับ
กล้องเขามืดใช่ปะ
เป็ดครัวลงเป็ดหาว
อืม
เมื่อยนำเจ้าของเพื่อนเนี่ย
อ่ะทุกคนบัดนี้เฮาก็ ปิ้งปลาหมดแล้วว่าจะก้อยปิ้งหมด แล้วบัดนี้เฮาก็พากัน ตึกแฮว่าจะก้อยนะทุกคน
อายไหมนี่เห็นด้วยด้วยนะ
หาก็ได้มาสองคนฮะ เอา เสียต้อยเพิ่นลงแล้วเนี่ย
เอาเอาป้าเอาป้าป้าเอาป้าใหญ่นี่
เอามึงดู เพราะว่า เฮากินหมดปลาปิ้งปลารวมทั้งหมดห้าโต หมดเลยอันนี้ตึกใหม่ทุกคน อืมบ่าวสีเพิ่นเอ๊ะ
คือจ่อยมาเลยเห็นดิ
ยังได้ เออเอาทุกคน ตึกแฮก่อนไปเนี่ย ตึกแฮได้ปลาเพื่อเอามาก่อยนะทุกคน ไป เอาทุกคนบ่าวต้อยมาถึกปลาไปได้ มาได้ ปลายัง
กูตัวมึง
โอ้ โปใส่นี่ขึ้นมาขึ้นมา อือหือ อือหื
ใหญ่เติบทุกคน
อตัว จับกันคักดู โอ้ยเงยหน้าไปเบิ่ง โอ้สุดยอดสุดยอด แจมแจมแจม
เอา
โอ้ใส่ใหญ่เลยฮะ พี่เลยขึ้นมาพี่เลย เพลงนี้ถือปลาอยู่ ปลาเป่งนี่ โอ้โหใหญ่เลย มาปลากินหญ้าเฉพาะต้องเห็นไผ่มัน ปลาขอ อืมได้ปลาขอใหญ่แล้วทุกคน ซึ่งเฮากัน ตึกแล้วนะแหยังบ่ทันลงนะฮะ มันกินปลาซะก่อนกินปลาเนี่ย อื้อหือ แต่พุ่นกระเบาสีเพิ่นก็เหงาอยู่นะทุกคน เออเหงาอยู่เถอะบ่ เดี๋ยวเบาต้อยนี่ หมานเดี๋ยวเราได้ ไปทุกคนมานี่ เราก็ชิลง
วันนี้มาอะไร
หมานเนาะต่อ
มานมานมาน
เราก็ชิลงกันยะ กูแฮวก่อนมานี่โอ้ จะพูดขึ้นละเอ็ด จ้า โอ้ยอีขาว ลงน้ำบ่ ขึ้นมาขาวขาว ขึ้นมาเร็ว แน่หมาเฮา มันห่อนทุกคน ไปทุกคนมานี่ ลงยำแหก่อนเอ๊ะตากล้องนี้กันนี่นี่ทุกคน อ๋อเกือบออกนะโอ้ยตัวบักใหญ่เนอะ
นี่ทุกคนเขาว่าไง
โอ้ยน้อยบ่ล้มบ่ล้มน้อย อีใช่ละเข้าก็ได้นี่
ทุกดิเนี่ย
บ่ได้พุก
หมดมือฮะตึกแปะปลาได้ปลาตัวเดียวฟู้
โอ้ย
ยอมมัน
ตัวเดียวก็ใหญ่ด้วย โอ้ออกบ่ได้เลยทุกคน ออกบ่ได้ เข้าได้ไหมวะโอ้เข้าได้นี่ อุ้ย ต้องระวังนะปลานี่โอ้ไข่มันเฮ้ย ปอ
ปล่อยปล่อย
เฮ้ย
ปล่อยปล่อย
เบิ่งไข่มันนะ
ปล่อย
ทุกคนโอ้มันเหี่ยพอ ปอไข่ออกจากปากเอ้ย เฮ้ย เห็นบ่ เออโอ้แทงมือ
ปล่อยปล่อย
ไข่ออกจากปากเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ เออไข่ นี่ มันเสยนี่ บล้มตัวหน่อยนะ เอาทุกคน ถือว่าเฮากับตึกป้าก็ได้อยู่นะ แต่ <laughs> แต่ว่ามัน ตึกได้อยู่แต่มันส่วนมากมันจะออกเพราะว่าแฮเฮาเผาตื่น เผามันบ่เลิกนะทุกคน ส่วนหลายนะ นี่ทุกคน
โอ้หมอเป็ดนี่
เต้งบ่ได้
นี่ได้
ตายตายตาย
มีมีผู้สาวมาได้มื้อนี้ได้
อืม
โอ้ยตายแล้วลูก
นี่
สาวมาแต่ไทย
แม่
ผู้สาวมาทางใดเด้นี่เนาะ
เมื่ออื่นมาเฮ้ยก็สิกลับไทยแล้ว
บ่ ผู้สาวมาทางใดนี่
มาแต่กระซกกระแสน
มาแต่กระสกกระแสน เออ
เอาละหัวร้อนอีกแล้ว
นี่ได้ทุกคน ซื้อได้ในแนะนำโตแน่
ไม่ซื้อ
ฮะ บ่มีซื้ออีกว่าดอก
โอ้ยเสียของหมดเลยอ่ะ
นี่
แซ่บเลย
บ่าวสีเป็นคนปิ้งปลาให้เพิ่นนะทุกคน
ล่างบอระยะมันนะ สิเก็ตก็ได้
อันนี้ก็ส่งว่าหมู่เฮาเองนะทุกคนบ่แม่นผู้สาวทางใดดอกหมู่เฮา หมู่ตะข้าวเฮียนนำกันนะนะอันนี้ก็ บ่าวซีกับเพิ่นกันหากันมาแตะไทยทุกคน ชื่อเพิ่นนั้นสาวไพวา แต่คนห้องส่วนหลายห้องเตี้ยนะคนเตี้ย
ท่าเลยเด้ ท่าบ่ร้ายดอก
เห็นยัง
คือที่ท่าเกลือบ่พอ
ตาเกลือบ่พออีก
อืม ป่าดี
เออ อ่าทุกคนวันนี้เฮากัน ถือว่าเฮาได้ปลากันหลายพอสมควรนะนี่ ได้ปลาคอใหญ่แล้วก็ปลานี่นะ แต่เฮาตอนนี้ เฮาสิมาซอยปลานะ แผนของเฮามาอยากกินกอยปลาเออ เลยพาเบาซีสอดเก็บปลาออกก่อน ปลากับแม่ไข่นะ ตรงใหญ่เลย โอ้โห เป็นตายครับเลย ถูกแล้วหามแล้วแล้วทุกคนเราจะถ่ายให้เบิ่งใหม่ ทุกคนเนี่ย ปลาคอเนี่ยตัวเบาต้อยได้ฮะนะ เสาะเก็ดเลยใส่น้ำกันเลย โอ้ย ใหญ่เองได้เบิ่งผล
มันจะก่อนเลยกูอยากได้หมดแดงมาต้มส้มตะขอนี่
สำแขนเพ เออมีมันแดงกัน
เออต้มส้มตะขอ
เออต้มก็ได้
โอ้
เสาะเก็ดต้ม อืม ตอนทางให้กับบ่าวซีเพิ่นซีซอยก่อนเฮาซีเซาะเก็ดปลาคอก่อน เพิ่นซอยทา นะทุกคน อ่าทุกคนไปได้เฮาก็ไปเอามาแดงกันนะปอจนมืดทุกคน ตอนนี้ขี่รถไปเอามาแดง ไปกับเบาต้อย ไปแล้วมาแดงอยู่ตัวหน้าพูทุกคน อ๋อตัว
คุณคุณอยู่รถ
ลมแห้งนะ เราก็มอดกกแล้วนะแต่คือมันหยากอะไรเห็นป่ะ อะไรเด้มันเหมือนนะ วันนี้ก็ไม่นะ เอ้ย เอาได้อยู่บ่เนาะ กกมันพลอยเด้อทุกคน
สบายดีทุกคนพี่น้องพี่น้อง
เอาเอาขึ้นเอาก็ทุกคน ฮัลโหลทุกคน จังหวะเอาขึ้นเอาแล้วนะมันบ่ได้ทุกคน ได้แต่ห้างเดียวนะ งามมันพลอยงามหยางได้บ่เห็นบ่ นี่เห็นแล้วห้างหนึ่ง เอาเลยเอาเลยขุดเลยฮะ กดขึ้นเลย นี่ บ่ตอยเพิ่นก็ลำเอา พออยู่บ่ บ่พอแล้วเนาะ บ่พอกะ เราก็สิไปซื้อเมืองนาวต่อคน โอ้มาอยู่บ่ เอาปะ ได้ซำนี้แหละกกมันขึ้นยากที่นี่ทุกคนนี่ กกอันนี้แหละกกผักขี้เหล็กนี่ เพราะว่าขึ้นมาได้มันได้โพมันไปเฮ็ดโพเห็นบ่นะ เฮ็ดห้างกับโพอยู่ปลายโพ ไปเช่าได้งาก็งาแน่นอนหนึ่งจะมันฮัก กกอันนี้พลอยขนาดได้กกขี้เหล็กนี่ทุกคน ฮอดใช่ละอัปเดตฮอดใช่ละ เออตอนนี้ เห็นแตะมังนาวไปใส่ปลาไปใส่ บ่
บ่ซ่อมมาเอาไปแจวนี่
ปลาไปใส่ครับ
ปลาข้างในเด้
เออ นี่ทุกคนเขาก็มีผักพอได้ผักหอมเนี่ย ตะคอเขา เพราะว่าส่วนตัวเองอัน ไก่เขี่ยจนหมดเลย
เองกี่ขันปู
บ่ปลูกแต่ไก่เขี่ยหมดแล้ว เว้นบ่ไก่มันมาสอนอยู่นี่
ใช่ ใช่สวนมึง
พูนอยู่พูนไง เหล่าต่อยอายกล้องขนาด
โอ้
เอาขอต้นไป ใส่ยังไงในนี้ฮะ บ่
หืม
ใส่ยังไงเกลือนัวใส่อะไร
ยัง
โอ้น้ำปลาหมดว่ะ อืมใส่ข้าวคั่วแล้ว ถือว่าแล้วเรียบร้อยเนาะ อ
คำห้องว่าแซ่บ
ืม แซ่บบ่
โอ้คะแนน
อันนี้กลางคืนนะสีสันมันบอกปานใดนะทุกคน
สุดขี้มือ
สุดขี้มือ <laughs> เออสุดสีมือสุดขี้มือมันว่ะ อือหือ
เสือได้แล้วเสือได้แล้ว
เดี๋ยวนะเสือเสือ
อาชีพเบิ่ง แซ่บแซ่บ
อือหือทุกคน
เบิ่งซีซั่นนี่ก็ฮู้แล้ว
เนี่ย อืม สุดยอด พอดีเลยนะ เผ็ดนะโอเคเลยเผ็ดนะบ่เผ็ดก็มีอยู่หมกพริกดิบ
อันนี้ให้ต้มหรือปิ้ง
บตุนะ อันนี้บ่
อืม
ปิ้งก็ได้ต้มก็ได้ปนกัน ถ้าต้มหลายกัน
สิต้มแต่ปลาคอครับ
เดี๋ยวเราจะกินบ่หมดประมาณโอ้ไปปิ้งอยู่พวกก็ได้เพราะว่าอยู่ไหนก็มี
เอ้ยสิต้มแต่ปลาคอครับ
โอเคโอเค เลย ทุกคน
ครับครับ เอาบวงนี่
นี่แล้วได้นี่ได้
อืม
ต้มก็แล้วแหละ
เบิ่งสิเบิ่งก่อนสิเบิ่งสิมือเองก่อน
นี่หมอพอ ชิมเบิ่ง ซึ่งว่าเรากินนี่มันบ่มีไผนะทุกคนมากินบนมืดๆแบบเอาอรรถรสแบบกินในภูนะเออบนเราไปแถวดงฮะ
มันน่าเยี่ยมมาทางนี้แน่
อรรถรสนะ
อืม
มันเรียนรู้
อ่าสิเยื่องให้เอา
ห่วย
เอาเขาไหมนะแม่บักอะไร
เออแป๊บ เยื่องให้เขาก่อนเดี๋ยวนะ
ไปป้องปะน้ำไม้กินบ่แห้งอีกแล้ว
นี่ บ่มีมาดอกมาอยู่ไหนครับ
คืออยู่ได้จึก
ฮะ อ่ะตักเอาไว้นะแม่นี่กะ
โอ้ยแนวนี้มันน้อยเนาะ
โอ้ผู้สาวนี่ทุกคนเบิ่งไหม ตักตักแกงก็บ่เป็นทุกคนอุ้ย
เศร้าเอาเศร้าเอา
เออเอาไปเอาข้าวก่อนเด้อ อ๋อทุกคนลงมือเลยนะ
ก็จะมันน้อย
กินแบบมืดๆแล้วนะเออเรียบร้อยแล้วมาเห็ดจะหน่อยนะ
แต่ว่ามาอยู่ในเฮือน
มันก็มันออกมาเลย เข้าในเฮือนไปเข้าไป ไปลูกไปเข้าในเฮือนไป
เอาได้บวงนี่จึกเอาไปเอาไป
นี่กินข้าวกัน อ่ากินกินกิน ให้กินอิ่มก่อนทางนี้จะกิน อืม อืมเบาสี เบาสีคนมานคนทำมาหากิน เออ อยู่ทิน ทินยังวะ ทินห้วยกระลอง
ไอ้ฮะจะแดกนู่นเลยก็ลอง
อ้าวหมอนปลาร้ายนี่ห้วยกระลอง จังได้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
บ่แซ่บกันเออผู้นี้แล้วสิหายกว่ามันบ่ต้อยอยู่แล้วสิหายเออ
ติเราได้จะได้ปรับปรุงมือน่ะ
เออติได้บ่อัน
อ่ะ
แซ่บ
คน ตัวเองติได้ซะ
เรื่องติก็แซ่บ
แซ่บบ่เออ
หรือติมันแซ่บเพราะ
บ่ติแล้วตัวเองติในใจไปแล้ว
เออ เอากินกิน
บ่พออันใดก็ตืม
อืม
โอ้บรรยากาศคักอะไรทุกคน คือแบบมันนี่ ไฟเหรอนะ นี่ คือแบบตอนเราไปกินอันอยู่ภูสังแห่นะตอนเราขึ้นด่านมนนะแต่เราไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะว่าเชียงตู้มันว่นพอดไง เพราะว่าเขาขึ้นไปหลายคนแล้วแบบ เขาเปิดสนานวันไหวอยู่ อ่ะทุกคนวันนี้เราก็กินข้าวซะก่อนเบิ่งเบาต้อยฮะ คำเขาบักใหญ่นึง
ไม่ยัง
ไปกินเด้บ่ทันเด้อจ้ะเนาะ
ยังไม่ทันยกเขาคำเนี่ย
อืม เอามาเบิ่งทุกคน อืมกอยปลาชิมืออันเบาต้อยเนาะ
เข้มเลย
บ่ ไปดิ ไปปรับปรุงมื้อหน้ามื้อไหน
อืม มันเข้มมาเลยมันอะไร
หืม
บอกกระซาดมาเบิ่งดู
พอดีแล้ว
มื้อหน้าจะได้ปรับปรุง
พอดีพอดี
เขายังจะได้ร่วมงานกันหลายอยู่นะ
เออผมงานร้ายนะ เดี๋ยว ทุกคน เบาต้อยเพิ่นสิเปิดช่องใหม่นะ ช่องเพิ่น เพิ่นสิเปิดให้เพิ่น ยังคิดชื่อบ่ออกชื่อช่องมันก็จักเพิ่นสิเอาชื่อนั่นน่ะ
หากินง่ายหมอ
หึ
หากินง่าย
อืม ช่องหากินง่ายฮะ มีอยู่มีบ่หลาย
เนี่ย
มาเด้อ
ฮะ แต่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 ไผว่านี่วะ
ในท้องเลยท้องนั่นนะนะ
โอ้ทงอยู่นำมีเพาะหัวใน เมื่อกี้บ่ละ
กินไปกินมา
เออลานเอาไปแล้วนะทุกคน แซ่บ หมูเผ็ดดิบ โอ้โห
ข้าวไปกองยัดเข้าไปหน่วยเลย
งานทรดกันอ่ะ
เบิ่งรอก่อนสบายเท่าใด
โอ้ตอนบคอใหญ่ทุกคน อู้ โอ้ตักมาใหม่อีกแล้วก่อนครับนี่
ตักบ่อันบ่อัน ตามสบาย
เออ
กันเองเด้อกันเองเด้อ
โอ้ใครก็บ่อยากแจ้งมาเลยนะทุกคน เคยได้ปลาคอเนี่ยเบาซีบ่
บ่ต้อยแล้ว
บ่ต้อยว่าแน่นอนเลย ไว้ไว้นี่เพิ่นสิเปิดซ่องใหม่ทุกคนซ่องหากินง่าย เบาต้อยเพิ่น
ส่งง่ายเพราะเนาะ
อ่ะกินข้าวต่อทุกคน
เห็นของไผกันลักเอาเลย
<laughs> สบายเนาะหากินง่ายเห็นก็ไฟกันลักเออ
ยางพานแถวบ้านก็เตะโมแต่ไกลเท่านั้นล่ะ
แมนโอ้ยสบาย
ขี่รถผ่านก็ตั้มมาแล้ว
อ่ะผู้สาวเนี่ยกินดิบอีกบ่ผู้สาวเนี่ยก็ บ่ ผีปอบเด้อกินดิบ ผีปอบเด้อ
แค่ได้ก็ เจ้าของช่องนี่เป็นปอบก่อนแล้ว
พอแล้ว
แม่นเนาะ
อ่าบ่หยอกเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า
เจ้าของซ้ำ
คนเฮาก็กินได้หั้นแหละเนาะมันก็บ่ได้ถึงคำว่าดิบดอกเออ มาทุกคนเออก็ก็ดิบอะไรเออ ไปกินข้าวต่อ โลทุกคน เอาบัดนี้ก็เฮาก็ กินแล้วไปที่เรียบร้อยนะทุกคนมื้อนี้ก็หมู่เฮาก็แยกย้ายกันเมื่อไผมันแหละนะ เฮาก็อาบน้ำแล้วทุกคนใส่ชุดนอนเลย เอาทุกคน ใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ พอ ก็ถือว่าจะดึกเติบเนาะทุกคนหมู่เฮาหาก็เมื่ออะ จึงได้ก็คลิปนี้ วิดีโอนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคนคลิปหน้าจะว่ากันใหม่ ว่าเฮาสิไปทางไหนเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคน